ร้านแอดมินฟินบริการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 ROV และก็ยังมี Freefire อีกด้วยนะครับ ปลอดภัยสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่แอดมินฟินเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะครับผมเรามาอยู่ในหน้ากิจกรรมใหม่ของ FIFA Online 4 นะครับผมนั่นคือกิจกรรม Unsung Battle นะครับผมอันนี้คือ หน้าของมันเลยนะครับ ไม่มีโลโก้ข้างบนด้วยนะเป็นแบบว่ามาถึงก็เป็นหน้ากิจกรรมตรงนี้เลย <laughs> นะครับ กิจกรรม Unsung Battle นะครับผมนะ ก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 11 นะครับผมที่ PUP เข้ามาใหม่พอดีก็อัปเดตกิจกรรมเข้ามาเลยนะ ก็มีแบบ 1 แบบ 2 เหมือนเดิมนะครับ ก็ที่เหลือตรงนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นบิงโกเนาะ คือของมันก็แบบเหมือนเป็นการกิจกรรมนี่เหมือนเป็นการเปิดหาการ์ดมากกว่านะ เปิดหาการ์ด UP เปิดหานักเตะมากกว่านะน่าจะต้องอีกสัก กิจกรรม 2 กิจกรรมถึงจะมีแบบว่าตัวเทพๆแพงๆมาเนาะ โอเค ก็ของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เติม 6,000 ก็น่าจะได้ top 100 UP บวก5ไปเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปแลกกันเลยดีกว่า 6,000 บาทนะครับรับฟรีมีอันหนึ่งด้วย 6,000 ตรงไปเลย 600 เหรียญมันก็จริงๆก็หมดไวนะ600 เหรียญเนี่ย ไป600 เหรียญ ไปแล้วครับแลกไปแล้ว600 เหรียญเหลือเศษไว้เพื่อซื้อไอ้ Champion Pass season หน้านะครับ โอเค ก็แลกไปแล้วเดี๋ยวรับก่อนได้อันนี้เนาะแล้วก็ได้พวก CP อะไรเยอะก็ไปทำโค้ดได้นะก็ถือว่าโอเคนะครับได้การ์ด UP top 100บวก5มาด้วยก็โอเคอยู่ ไปเปิดกันเลยดีกว่า มีอยู่1อันเดี๋ยวเราเปิด1อันก่อนอ๋อ <laughs> ดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมมา600 เหรียญ เดี๋ยวลองไปทีละ10ก่อนเลย20โอ้ได้อันเดียวเองเพชร 600M คือมันถ้ามันได้แบบไอ้พวก99บวก3บวก5อะไรเงี้ยน่าจะโอเคนะ2เพชร มี3เพชรละ ลองมาเอาอีก3เพชรครับผม อีก2เพชร คือเหมือนกิจกรรมนี่เหมือนเป็นการเปิดหามากกว่าเนาะ เดี๋ยวลองเท่านี้แล้วก็ไปเปิดมีเท่าไหร่มี8เพชรใช่ไหม ได้ CP แล้วก็ได้การ์ด UP มาเพิ่มอ๋อโอเค แต่สัก200ทีนึงแล้วกันนะจริงๆมีน้อยแต่ก็อยากลองเยอะๆสักทีนึง ไป18อันแล้วก็พันล้านโอ้โห ICON ไม่ออกเลยบวก8ก็ไม่มีเฮ้ย what the fuck <laughs> ให้ตายเถอะ ไปเรื่อยๆดีกว่าโอเค90บวก5รู้สึกว่ามันจะหมดไวแปลกนะจริง บล็อก90บวก5คือไอ้ตรงนี้ที่มันไอ้นี่หน่อยมันไม่มีเลยนะ90บวก7อะไรนี่คือไม่มีเลยนะ2เพชรจะได้เพชรเยอะอยู่เดี๋ยวไปสุ่มเพชรกัน28เพชรละ ได้พวก CP แหละโอ้โห CP เต็มเลย เนี่ย650โหแบบอัพกันรัวๆทีนี้20โอ้มีตั๋วด้วย กิจกรรมมีตั๋วด้วยเหรอวะเพิ่งรู้นี่กิจกรรมมีตั๋วด้วย ให้ตายเถอะจอร์ด ไม่น่าเชื่อกิจกรรมมีตั๋วด้วย มีตั๋วไอ้นี่ให้ด้วยนะกิจกรรมไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีนะโอเค เหลือ220ก็ไปเรื่อยๆทีละ20คือไอ้ตรงเนี้ยมันได้น้อยนะเหมือนเป็นการแบบว่า มาเปิดหานี่มากกว่า เปิดหาปีนักเตะ UP มากกว่าโอ้โหนี่ไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยได้อีก2อันตรงนี้ เนี่ย CP ทั้งนั้นเลย แล้วก็การ์ดออการ์ดอะไรคือแบบว่า กิจกรรมนี้เหมือนเป็นการเปิดหานักเตะ UP ส่วนใหญ่นะครับเหลือ100เหรียญสุดท้ายละไป คือถ้าคุ้มมันต้องไปอีกสัก2กิจกรรมกิจกรรมหนึ่ง2กิจกรรมน่าจะคุ้มอยู่โอ้ยได้เฮ้ย85 บวก 8ใช่ปะ บวก 8ล้วนปะโอ้โหสวยดิมายังได้ลุ้นอันนึงก็ยังดีวะ โอเค โอเค85 บวก 8ได้ C พง CP มาเต็ม โอเค เออ85 บวก 8ปะได้ลุ้นได้ลุ้น รับทั้งหมดแล้วเนาะโอเคครับ อันนี้ก็พวกรางวัลเหรียญสะสมหมดแล้ว โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะเปิดไป47เหรียญเอง <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูการ์ดกันว่ามันจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคไป โอเคครับผมรับการ์ดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ตังในตัวมีอยู่ 20,000 ล้านนะครับเดี๋ยว เราไปเปิดกันว่ามันจะได้เท่าไหร่แต่การ์ดตังดูทรงไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นการ์ดซะเยอะนะครับไป 2,400อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ 3,000 การ์ดตังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากก็จะเป็นแบบ การ์ดเศษๆนู่นนี่นั่นเนาะโอเค มานี้แล้วกัน120 ล้านนะครับโอเคประมาณนี้มาครับมาที่ UPO นะครับ Park Ji Sung จะมาจากใบนี้หรือเปล่า <laughs> ลองดู ไม่เสียหายแต่ไม่น่ามาหรอกว่ะ เบอร์14นี่รู้เลยไม่ใช่ Park Ji Sung เบอร์13นะครับอันนี้เคยไปเปิดที่เซิร์ฟเกาหลีแล้วเบอร์13น่าจะเบอร์13เท่าที่จำได้นะเบอร์13ครับ โอ้ได้ตัวอะไรใช้ได้มันไม่มีอะไรใช้เลยนะโอเคประมาณนี้ มาครับ UP 88นะครับผม8ใบโอ้โห88 88 8ใบ8ชิ้นไป <laughs> เลข8ไปเยอะขนาดนี้ มาหน่อยแล้วเบอร์4ว่ะเบอร์4นี่ไม่น่านี่เฮ้ยจาเนติ เอาเรื่องนะ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้หรือเปล่าวะแต่ตัวท็อปเลยนะเว้ย จาเนติว่ะ บาสเกตลองเล่ ไอ้กราเบียลตัวนี้ก็กองกลาง2เท้านะ stat ดีอยู่ครับ รูปร่างตัวใหญ่ด้วยกราเบียลของไอ้เบนฟิก้านะ เฮ้ยได้เนี่ยซาเนตินะ โอเคโอเค มาครับ UP 90เดี๋ยวไล่ UP ไปก่อนแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวเขาไปเปิดการ์ดตีบวก ไป6ใบ มาครับพี่น้อง เฮ้ยเบอร์18โอ้โห อันนี้จอร์เดียลบาร์ เอาบาร์โอ้ stat 100ก็ไม่น่ามันเป็นแบ็กกันเนาะ แต่เมื่อกี้มันก็พอใช้ได้นะ เอมเรชาน นี่ก็โอเคอยู่นะกลางรับดีอยู่นะครับเกมลุกก็ยิงไกลได้อยู่ โอเค มาครับ94มี2ใบป่ะ ลุ้นหมดอะ UP มาก็ดี เฮ้ย ประตูว่ะ เสื้อสีม่วงโอ้ยอาริโอล่าว่ะ อันฟองอาริโอล่าครับ98 P 16ใช้ได้มั้ง อาริซง <laughs> ประตู2อันเลย โอเค อ่ะ อันนี้เปิดไปเลย มีใบเดียว UP ไม่น่าออกหรอกมั้ง ออกเว้ยเฮ้ย เบอร์20สเปน อาสเปริกเวต้าพี่เดฟครับผม โอ้โห400 ล้าน stat เซนเตอร์นะ ไม่ได้เป็น stat แบ็กนะ โอ้โห เอาเรื่องว่ะ พี่เดฟว่ะพี่เดฟอาสเปริกเวต้า มาครับ UP อันนี้94 UP ล้วนนะครับ2ใบ รวมไปเลยดีกว่า มันจะมา มันก็มา Park Ji Sung เบอร์8เฮ้ย เยอรมันใครวะ เฮ้ย กุนโดกัน เฮ้ย ก็ได้อยู่ กุนโดกัน ตีบวก5นี้ใช้ได้นะครับแมนซิตี้ แต่ดีนะตัวนี้ฟูลแมนซิตี้นี่คือยิ้มเลย อีเลียเอเยโลอีเลียนะครับ โอเค มาต่อกันที่ใบนี้ก็ผมมี UP นะครับ90บวก5 UP ขอ UP ไม่ขออะไรเลยบวก5เนี่ย สวย โอ้เบอร์โอ้ยจันยังปะจันยัง เฮ้ยจันยังบวก8เอ้ยบวก5เฮ้ย100 ล้านนี่ก็ถูกจังวะ เอาวะจันยัง UP วะเฮ้ย เอาเรื่อง ไอเด็กผี ก็จะเป็น100 ล้านอีกนะราคาน่าจะขึ้นได้อีกเนาะก็ตัด99นะบวก5โอเค ประมาณนี้ครับ มาครับมาต่อกันใบนี้เลยครับ20มี UP ด้วยนะ96บวก2บวก4เอาอะไรก็ได้ที่มันเป็น UP อ่ะ แค่นั้นแหละ สวย โอ้ไม่ใช่ โอ้โห วิ่งมาคิว UP เนม่าบวก4ปะ สุดยอดบวก2ตายแล้ว ตายแล้วนี่มา อุ้ยกัวดาโดบวก4ก็ได้อยู่นะ400 ล้านนะครับ UP มาก็ยังดีนะครับ โอเค มาครับ96นะครับผม บวก1บวก5 2ใบมี UP ด้วย UP บวก5 Park Ji Sung ใครวะเนี่ย ยูเซบิโอบวก5ปะ สุดยอด 2,800 โอเค เอานี้แทนตัวหลักเลย <laughs> UP โอ้ไม่ใช่ อุ้ยแต่เล็กเตเลสบวก5อีก 1,800 ครับ อุ้ย2ใบนี้ก็ประมาณ 4-5 พันล้านเลยนะ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ มาครับ99เฮ้ยการ์ดใหม่นะ99นะบวก3บวก5 20 UMC มา ไปบวก5มาหน่อยพี่น้อง โอ้ LH UCBO อีกแล้วเหรอบวก5ป่ะ สุดยอดดู <laughs> 2ตัว มึงล็อกเปล่าวะเพื่อน GM มันล็อกเปล่าวะ UC 2ตัวแต่ก็ได้นะ 3,000 ล้านนะครับ มาครับผมมาที่ใบนี้ครับผมมี UP ด้วยนะ96บวก5ขอ UP เถอะนะ ขอร้อง มา3 2 1 UP ป้ายกับพริบมาพอดีเลย มา UP โอ้ UP สีไอ้นี่ โมดิตบวก5โอ้โหอะไรวะเฮ้ย stat 105 1,500ก็ได้อยู่นะ 1,500ก็โอเคอยู่ครับ มาครับผมมาที่85บวก8นะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรขอปีฮอตอะ ไหนๆแม่งบวก8แล้วไงขอดีๆสักตัวนึงนะ ฟินแบกอะไรก็ได้ปีฮอต มา บวก8แล้วขอดีๆ TT โอ้โห อิตาลีใครอะแจนฟังโกโซล่า 9,200 เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ แจนฟังโกโซล่า อันนี้ขายออกปะน่าจะขายออกอยู่มั้ง แจนฟังโกโซล่า เฮ้ยโอเคอยู่ จริงๆก็อยากได้พวกปีขึ้นมันกว่านี้อีกหน่อยเนาะแต่ stat มัน OVR 85ไงมันก็เลยได้ประมาณนี้นี่แหละมาครับผมมาอยู่ที่ top 100ปี UP นะครับ Park Ji Sung เลยไฮไลท์หลักตัวเดียวเลยนะครับ ที่เหลือมันก็พวกฟานเดอร์เบก อะไรไอ้นั่นก็ได้อยู่นะ ลินเดเลิฟอะไรเงี้ย จะได้ไม่ต้องมาตีบวก5ไง นะครับ โตชาอะไรประมาณนี้นะ โอดิโอล่าอะไรมันโดยรวมมันก็โอเคนะเปิดทีเงี้ยฟานเดอร์เบกเงี้ยลินเดเลิฟนะมา เปิดไปเลยแล้วกันนะครับผม UP top 100เดี๋ยวถ้ามันดีอาจจะเอาเพิ่มอีกสักหน่อย มาค่าซีด เอาค่าซีดเลยเอาแบบ peak ๆเลย ค่าซีด มารอค่าซีดก่อน ฟานเดอร์บวก5มาฟานเดอร์เบกอะไรก็ได้ที่มันเป็นแมนยูอะ ฟานเดอร์เบก Park Ji Sung ปาร์คปอปาปอปา Park Ji Sung มา Park Ji Sung เพื่อน เบอร์13นี่คือใช่เลยนะเว้ย เฮ้ยโอ้โหเบอร์15ใครวะ บอเบดี้400กว่าล้านว่ะ ก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าไงนะ มาดริดอะแต่ stat มันก็โอเคอยู่นะ <laughs> เอา โอ้โหบอเบดี้ top 100มันเป็น top 100ไงมันโอ้ออกยากมากนะจริงๆ นะครับโอเคประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเติมเพิ่มเพราะว่า อยากได้เหมือนกันนะโอเคครับประมาณนี้ครับปาเด โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม นักเตะที่เราเปิดได้กันมากิจกรรมนี้จะว่าไป มันเป็นเหมือนกิจกรรมเปิดหาการ์ดมากกว่านะครับเป็นแบบว่าคือนักเตะมันเข้ามาใหม่ไงเข้าใจป่ะแล้วแบบว่านักเตะมันยังไม่มีในเซิร์ฟไงมันเหมือนเป็นกิจกรรมหลอกให้เรา <laughs> หลอกให้เราเปิดหาการ์ดมากกว่า <laughs> นะครับแต่ได้เปิดไปก็ได้ทีการ์ดบวก8มาได้โซล่าบวก8มาก็โอเคนะ ก็ถือว่าหมื่นล้านก็ได้อยู่นะครับโซล่านะ แล้วก็รวมๆก็ประมาณเท่าไหร่16,000นะ17,000 18,000 19,000ประมาณ20,000 ล้านนะครับ แลกไป6,000คือมันไม่คุ้มหรอกนะแต่ว่ามันเหมือนเป็นการเปิดหาการ์ดมากกว่านะครับ อันนี้ก็เปิดได้ซาเนติมาด้วยนะซาเนติ UP ด้วยนะก็ รอราคาขึ้นเนี่ยค่อยขายดีกว่าหรือขายเลย นี่ได้อาร์สเวกุต้ามาด้วยนะพี่เดฟนะครับ นะพลังแฝงดีนะเล่นกองหลังนะครับ stat ดีอยู่นะ สำหรับ full เชลซีนี่โอเคเลยนะ เนี่ยได้กุนโดกันมาด้วยกุนโดกันก็เก่งนะครับเพราะเป็นบวก5ก็โอเคแล้วนะ full แมนซิตี้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนี่ได้จันยังบวก5ด้วย <laughs> จันยังบวก5ว่ะมาดิ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะผมเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม แล้วเจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Upside down.